อ่าสวัสดีครับ รับแจ้งจากพี่ๆ อาร์ ดี ที นะครับ หรือว่ากลุ่มอนุรักษ์สัตว์เลื้อยคลานนะครับ ว่าประชาชนขอความช่วยเหลือนะครับ มีงูเห่าเข้าบ้านนะครับ พี่เขาโทรมาแจ้งมา เหตุการณ์จะเป็นยังไงก็ไปดูนะครับ อ่านะครับ รับแจ้งจากพี่นะครับ อยู่ที่บึงราชนกโฮมนะครับ ให้มาจับงูแจ้งว่าเป็นงูเห่านะครับ อ่าเทเด ผมดูแล้วเป็นงูปลอมนะครับ ไม่ใช่งูจริง
พี่เข้าดูข้างในบ้านไหมพี่
อ่า เป็นงูพลาสติกครับพี่ น่าจะใช่นะ ใช่ใช่เป็นงูพลาสติกนะครับ โอเค สบายใจได้พี่
งูปลอม
ใช่ครับพี่ อ่าใช่ นะครับ เป็นงูปลอมนะครับ สบายใจได้เลยนะครับ เทเด <laughs> จับได้แล้วนะครับงู <laughs>